นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถ้อยแถลงในพิธีเปิดการประชุมประจำปีของคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติสำหรับเอเชียและแปซิฟิก สมัยที่ แปดสิบ ที่ศูนย์การประชุมสหประชาชาติกรุงเทพมหานคร โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติในการเป็นประธานเปิดการประชุมประจำปี ภายใต้หัวข้อการใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมดิจิทัล เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในเอเชียแปซิฟิก โดยนายกนั้นได้ระบุว่าตนรู้สึกประทับใจกับความร่วมมือกันระหว่างสหประชาชาติกับประเทศสมาชิก ในการดำเนินมาตรการเชิงรุก เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนภายในปี สองพันสามสิบ ทั้งนี้ยังได้กล่าวต่ออีกว่าภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก เป็นภูมิภาคที่มีชีวิตชีวาและมีพลวัตจึงจำเป็นต้องแสวงหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างเร่งด่วน โดยได้มองเห็นถึงความสำคัญของนวัตกรรมดิจิทัลมาใช้ เนื่องจากเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว มีคุณภาพดีขึ้นในราคาที่ถูกลง พร้อมเสนอแนวทาง สอง ประการสำหรับการดำเนินการทางนวัตกรรมดิจิทัล ทั้งการส่งเสริมศักยภาพและการส่งเสริมความรู้ด้านดิจิทัล ไปถึงกลุ่มเปราะบางให้กับผู้คนและชุมชน และการจัดการความเสี่ยงจากนวัตกรรม โดยขอให้ร่วมกันหามาตรการจัดการปัญหาภัยคุกคามทางไซเบอร์ และลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล อย่างไรก็ตามนายเศรษฐายังได้กล่าวปิดท้ายอีกด้วยว่าการประชุมในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสอันดีในการส่งเสริมความร่วมมือระดับภูมิภาคผ่านนวัตกรรมดิจิทัล เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตาม SDG และตนเชื่อมั่นว่าผลลัพธ์ของการประชุมจะสามารถนำไปต่อยอดในการประชุม High Level Political Forum การประชุม Summit of the Future และ Global Digital Compact ในปีนี้ ซึ่งไทยพร้อมเสริมสร้างอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยดิจิทัล และสนับสนุนความร่วมมือกับ เอส แคป เพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันต่อไป
In closing, I firmly believe that together we can realize our common aspiration of a digital empowered future. Thailand stands ready to collaborate with ESCAP members countries towards this goal. Thank you.